อ่ามีคอมเมนต์บอกว่าอยากดูอันดับเออผมก็ลืมให้ดูเลยนะครับเดี๋ยวเอาอันดับไปดูตั้งแต่ต้นคลิปเลยละกันนะครับโอเคอันดับตอนนี้ครับหลังจากที่รวมเซิร์ฟแล้ว Nobody X ครับยังคงอันดับหนึ่งนะครับพี่บัสของเราแน่นอนครับหนึ่งร้อยยี่สิบแปดล้าน เจ็ดแสนห้าหมื่นสามพันเก้าร้อยยี่สิบห้าครับเอาเรื่องนะฮะแล้วก็มี เอส อาร์ King เนี่ยครับมาครับจังหวะนี้ห้าสิบเจ็ดล้านนะครับแล้วก็ Nobody A Nobody A นะครับห้าสิบหกล้านนะครับ แล้วก็มา ชีวินอาร์ตนี่ห้าสิบสองล้านส่วนผมนะครับห้าสิบสองล้านเช่นกันนะครับแต่ว่าจริงๆไลเกอร์กับ ลุงก็เยอะกว่านี้นะแต่ว่าเขาไม่ได้เอาตัวหลักเข้าทีมมันก็เลยเป็นประการราชนีนั่นเองนะฮะ นี่ฮะอ่ะดูไป ดูจนถึง top ยี่สิบละกันนะครับโอเค
けてみろ。絶技。
สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับพบกับผมเช่นเคยนะครับกับหมาฟอบ้านแมนประกายแสง NuTTy นะฮะไปลุยกันต่อเลยครับสำหรับ อี พี ที่สองนี้ฮะตอนนี้ผมอยู่อันดับหนึ่งร้อยสิบหกนะครับ นี่เลยฮะไปเจอแปดสิบหกลุยครับผม อย่างต่อเนื่องอะฮะวิดพื้นไปไซตามะไปครับในโลกนี้ไม่มีอะไรที่ไซตามะจัดการไม่ได้ฮะไปครับ buff ความลงความเร็ว buff ลง buff โล buff ความเร็วกันมามาครับจังหวะนี้ครับฝั่งสีเงาเปิดไปก่อนเลยที่ยุงแดงนะเลยเขาใช้คอปู่บอมนะฮะเฮ้ยคอเกริวนี่ปู่บอมบ้าอะไรเออคอเกริวอาราบัมคามิน่าครับอับบ้าไปจังหวะนี้สิบสี่ล้าน damage ฮะใส่ด้วงเต็มๆครับแล้วก็เกวินเตะจักรพรรดิเด็กไปแล้วลูกเตะวายุสลาตันครับบ้าไปจังหวะนี้ติด stun ไปสามตัวนะด้วงเกริวแล้วก็โซนิกนะครับแต่โซนิกฝั่งเขาก็ไม่ได้ออกเพราะติด stun อยู่โดนเกวินไล่เตะแล้วระบำคามินาบ้าไปจังหวะนี้เจ็ดล้านห้าแสน damage ติดโล่กันไปเกวินไล่เตะไปที่จักรพรรดิเด็กเรื่อยๆแล้วระบำคามินาใส่ด้วงครับด้วงติด stun อยู่เก้าล้านสี่แสน damage แล้วชีบะ ulti มาจังหวะนี้ จักรพรรดิเด็กครับ ชิบะไล่ตีหนึ่งทีโอเคยุงแดงไล่โจมตีด้วยสายไล่โจมตีจัดๆฮะแต่ผมผมไม่ยังยืนได้แล้วกิกกี้โบลอสผมระเบิดไปสองตัวเลยแล้วก็พายุป่าเถื่อนมาครับสำหรับกระบองเหล็กป่าใส่ตัวที่ติดโลแน่นอนครับเอาละครับจังหวะนี้ครับโบลอสครับยัดหน้าไปที่จักรพรรดิเด็กหนึ่งทีแล้วก็สนามแรงบิดไป เกริวครับ ulti มาจังหวะนี้ให้กระบองเหล็กกับโบลอสติดกระหน่ำสีแดงจังหวะนี้ครับเกริวฝั่งตรงข้ามติด stun กันเลยเป็นยุงแดงครับจู่โจมพริบตาใส่โซนิกฝั่งผมมันติดโล่เป็นที่เรียบร้อยชิบะไล่ตีหนึ่งทีฮิวไม่ลืมทีกันมา จังหวะนี้ปู่บอมมาควงหมัดเหล็กวายุไซโคนเพราะเขามีลูกไฟเหลืออยู่ควงมาจังหวะนี้ชิบะไล่ตีไปที่โซนิกย้ำแค้นไปที่โล่แล้วยุงแดงไล่โจมตีไปที่เกริวครับมาครับเข้าสู่เดือนที่สองครับโซนิกฝั่งผมนะได้ฝั่งสีเงาพายุงไปป่าแล้วก็หายไปหวันเป็นที่เรียบร้อยครับเกวินไล่เตะไปที่จักรพรรดิเด็กติดโล่ระบำคามินาใส่ด้วงครับบ้าไปจังหวะนี้สิบสองล้าน damage ด้วงติดโล่เป็นที่เรียบร้อยเกวินไล่เตะไปที่จักรพรรดิเด็กอีกทีหนึ่งสะท้อนขึ้นกลับมาแรงจัดๆนะทีมผมเกือบติดโล่ทุกตัวแล้วลูกเตะวายุสลาตันจากเกวินครับจังหวะนี้ stun ไปสามตัวนะครับโอ้โซนิกฝั่งเขาไม่ได้ออกอีกแล้วนะเกวินไล่เตะไปเรื่อยๆระบำคามิน่าครับใส่โซนิกที่ติด stun อยู่ติดโล่กันไป จังหวะนี้เขางัด uppercut มาจังหวะนี้อื้อมาครับหกล้านเจ็ดแสนครับแล้วเกริวฝั่งผมก็ติดโล่เป็นที่เรียบร้อย แล้วก็ระบำคามินาโซนขึ้นกลับไปครับบ้าไปจังหวะนี้ติดสอง damage เท่านั้นเพราะติดโล่อยู่โอ้สะท้อนแรงจัดๆอ่าครับจังหวะนี้ครับกระบองเหล็กฝั่งผมครับป่าอายุป่าเถื่อนไปโซนิกไปหวันเกริวก็ติดโล่ระบำคามินาโซนขึ้นกลับมาจักรพรรดิเด็กเขาก็ไปหวันนะเอาละครับกระบองเหล็กผมก็ไม่นอนแล้วลูก โบลอยไม่มีลูกไฟใช้ฮะก็เลยต้อง uppercut ไปแล้วโดนงัดคืนกลับมาติดโล่ครับ เอาละเกริว ulti ยัดหน้าไปจังหวะนี้ครับโอ้โหฝั่งตรงข้ามนี่ติดไม่ยอท้อกันรัวๆฮะ เอาละครับปู่บอมครับควงหมัดเหล็กวายุไซโคนมาปึ๊บ โอเคผมยังติดโล่อยู่นะชิบะไล่ตีไปที่เกวินหนึ่งที แล้วก็เข้าสู่ turn ที่สามครับฝังสี่เงาครับลาก่อนครับเกริวโลหมดแล้วล่ะ bye bye ไปหวันหนึ่งตัวพร้อมกับเกวินไล่เตะไปที่ด้วงครับ แล้วก็อาชูล่าหมดครับระบำคามินับบ้าไปสิบสี่ล้าน damage แล้วรีเลือดขึ้นมาสำหรับด้วงเกวินไล่เตะนี่สะท้อนขึ้นกลับมาแรงจัดๆลูกเตะวายุสลาตันทำให้ปูวอมไปหวันครับแล้วเกวินไล่เตะไปที่ด้วงเรื่อยๆสนามแรงบิดมาชิบะไล่ตี เกริวของผมครับโดนงัดมาจังหวะนี้แต่ว่ายังติดโล่อยู่สบายครับชิบะไล่ตีหนึ่งที ก็น่าจะจบเกมไปอย่างง่ายได้นะครับผมขอกดข้ามเลยแล้วกันนะฮะ ว่าไปเรียบร้อยครับขึ้นมาสามสิบอันดับไปกันต่อครับอุ้ย อันดับเจ็ดสิบเจอบอทอะเจอบอทก็ เจอบอทก็พากหน่อยแล้วกัน <laughs> เจอบอทเจอบอทมา ฝังสี่เงาครับปลาย ชืบแล้วก็ชิบะไล่ตีไม่ใช่เกวินไล่เตะอ่าระบำคามินาครับใส่ทากบึ้บไปจังหวะนี้แล้วก็เกวินไล่เตะ เรียบร้อยครับเหลือตัวเดียวลูกเตะวิสลาตันบึ้บจบเกมขึ้นมาอีกสิบหกอันดับนะฮะ เอ็ม จี กาย โอเคเขาไม่มีคอเกริวนะเพราะฉะนั้นน่าจะไม่ค่อยยื้อน่าจะไม่ค่อยยื้อลุยกันต่อครับ ไปครับจังหวะนี้เฮ้ยเขาใช้ข้ออะไรเนี่ยคอปูบอมนะ แต่เขามีจักรพรรดิเด็กร่างธรรมดาด้วยนะมาครับเปิดมาก่อนเลยครับฝังสีเงาครับใส่โซนิกบึ้มมาจังหวะนี้สิบล้าน damage ฮะแล้วเขามีกิกกี้โบลอนรับแรงกระแทกก็เลยเลือดเขาก็เลยไม่ค่อยลดลดเท่าไหร่นะเกวินไล่เตะสวนกันไปสวนกันมาระบำคามินาครับใส่ปูบอมว่าไปจังหวะนี้เจ็ดล้านหนึ่งแสน damage ปูบอมติดไม่ยอท้อเป็นที่เรียบร้อยเกวินไล่เตะขึ้นกันไปขึ้นกันมามาครับลูกเตะวายุสลาตันครับ ตืบไปจังหวะนี้โอ้โหเกวินฝั่งตรงข้ามก็ติด stun นะแน่นอนครับฝังสีเงาครับรับแรงกระแทกครับผมมีกิกกี้โบลอนรับแรงกระแทกครับสบายสบายครับเกวินไล่เตะไปที่โบลอสโบลอสไปหวานเลยระบำคามินาสวนขึ้นกันไปโซนิกก็ไปหวานเช่นกันครับเหลือแค่สามตัวอยู่ในสนามก็เกวินไล่เตะกันไปกันมาแล้วระบำคามินาสวนขึ้นกลับไปที่เกวินที่ติด stun ไปครับห้าล้านเก้าแสน damage ไปหวานแล้วก็บองเหล็กปิด job ครับ เรียบร้อยโอ้ยติดติดไม่ย่อท้ออีกนะแต่ว่าเขาติด stun อยู่ก็โดนโบลอสงัด uppercut ธรรมดาชนะไปขึ้นมาสิบเก้าอันดับเข้าสู่ top ห้าสิบครับ เอช เค เอช เค เกริวลุยครับ ลุยครับจังหวะนี้ ฟึบ โอเคมาเป็นโซนิกฝั่งผมได้เปิดก่อนนะฮะแล้วเขาใช้บาคุซันด้วยนะครับแล้วเขามีกิกกี้โบรอสหนึ่งตัวนะฮะอ่าครับฝังสี่เงาครับติดโล่แน่นอนครับจังหวะนี้ปึ๊บไปติดโล่ไปเกวินไล่เตะไปที่กระบองเหล็กกระบองเหล็กแทบจะใบหวันนะระบำเข้าไม่น่าครับของผมเซตป่าเถื่อนนะเพราะฉะนั้นนั่นแหละฮะ กระบองเหล็กเขาติดโล่เป็นที่เรียบร้อยก็คือลงไปนอนนั่นเองฮะเกวิเกริวเกวินของผมครับ stun เกริวแล้วก็ stun โบลอสไป เอาละฝังสี่เงาครับเขาเปิดคืนกลับมาว่าเจ็ดล้านสองแสน damage กิกกี้โบลอสรับแรงกระแทกได้อยู่แล้วเกวินไล่เตะไปที่โบลอสโบลอสติดโล่ระบำเข้าไม่น่าแล้วบ้าไปจังหวะนี้โอเคยังติดโล่อยู่แล้วรีเลือดขึ้นมากระบองเหล็กเขาลุกขึ้นมาฟาดฟันครับเฮ้ยรู้สึกจะเป็นอาวุธสามดาวด้วยใช่ไหมพายุป่าเถื่อนใช่ครับใช่ครับจังหวะนี้ บ้ามาโอเคกิกกี้โบลอสรับแรงกระแทกได้อย่างสบายสบายเฉียบครับ ระบำเข้าไม่น่าสูนขึ้นกลับไปว่าไปจังหวะนี้ติดโล่กันไป โอเคมากระบองเหล็กฝั่งผมบ้างครับพายุป่าเถื่อนครับใส่ บาคุซันลังปีศาจพร้อมกับเกริวและโซนิกติดโล่กันใหม่โอเคบาคุซันสับมาจังหวะนี้ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนอกจากลด damage แล้วก็ uppercut มาจังหวะนี้ครับโบรอสครับ นี่ฮะ เอาละครับจังหวะนี้ปู่บอมก็ติด stun แล้วโดนสนามแรงบิดไปเกริว ulti ยัดหน้าไปโซนิกไปหวันเลยฮะตั้งแต่ turn แรกมาครับเข้าสู่ turn ที่สองครับโซนิกฝั่งผมครับฝังสี่เงาพาเกริวเข้าป่าติดโล่ไปที่เรียบร้อยเกวินไล่เตะไปที่กระบองเหล็กกระบองเหล็กแทบลงไปนอนต้องเจอระบำคามิน่าครับบ้าไปจังหวะนี้เซตป่าเถื่อนทำให้กระบองเหล็กลงไปนอนเรียบร้อยครับแล้วเกวินไล่เตะไปที่โบลอส แล้วก็ลูกเตะวายุสลาตันจังหวะนี้ครับโอ้ stun สามตัวไม่ต้องเล่นครับแล้วโบลอสเตรียมตัวรับสตาร์กรรมเลยครับแล้วกระบองเหล็กเขาลุกขึ้นมาฟาดฟันมาครับจังหวะนี้แล้วก็มาครับพายุป่าเถื่อนกิกกี้โบลอสของยังยืนได้อีกสองตัวนะเพราะฉะนั้นรับแรงกระแทกรัวๆครับรับแรงกระแทกรัวๆแล้วก็ระเบิดขึ้นกลับไปสองตัวเลย ระบำครับไม่น่าสวนขึ้นกลับไปที่กระบองเหล็กบ้าไปจังหวะนี้ติดโล่ไปที่สาม damage แล้วเกวินไล่เตะไปที่กระบองเหล็กเรื่อยๆเลยระบำคามิน่าใส่เกริวที่ติด stun บ้าไปจังหวะนี้เจ็ดล้านห้าแสน damage ไปหวันเลยเป็นที่เรียบร้อยครับเอาละครับนี่ครับพายุป่าเถื่อนครับใส่สามตัวครับใส่สามตัวมือใส่โบลอสโบลอสหายไปทันทีเรียบร้อยครับแล้ว uppercut ไปที่ปู่บอมจังหวะนี้เกริว ulti ยัดหน้าไปเพิ่มกระหน่ำสีแดงเอาละครับเข้าสู่ turn ที่สามครับฝังสี่เงาใส่กระบองเหล็กเต็มๆครับชีวิตแทบจะหมดครับลงไปนอนอีกทีหนึ่งเกวินไล่เตะไปที่บากุซันแล้วระบำคามินาใส่ปูบอมบ้าไปจังหวะนี้เก้าล้านห้าแสน damage ปูบอมติดโล่เกวินไล่เตะบากุซันไปหวันอ่าแล้วลูกเตะวายุสลาตันครับ turn ที่สามไม่มี stun แล้วแต่ว่าก็ยังติดโล่อยู่กระบองเหล็กฝั่งเขาลุกขึ้นมาครับ เอช เค เอช เค ปั่นมาจังหวะนี้แล้วก็พายุป่าเถื่อนอาวุธสามดาวสุดหล่อเท่ปั่นปั่นปั่นอัพปั่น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 มาผมยังติดโล่ทุกตัวเพราะฉะนั้นมาครับเกวินไล่เตะที่กระบองเหล็กแล้วก็ระบำคลั่งพังพินาศบ้าไปจังหวะนี้สิบเอ็ดล้าน damage ชีวิตกระบองเหล็กแทบสูญสิ้นฮะ ไม่ได้แทบสูญสิ้นและสูญสิ้นนะครับจำนวนชีวิตหมดครับเกวินไล่เตะไปที่ปู่บอมปู่บอมติดโล่โล่น่าจะหมดแล้ว uppercut ไปธรรมดาแล้วก็สนามแรงบิดคืนกลับมาควงหมัดเหล็กวายุไซโคนมาน่าจะจบด้วย ulti จากเกริวออกไม่ใช่จบด้วยด้วงครับเรียบร้อยฮะ ขึ้นมายี่สิบแปดอันดับเข้าสู่ top ยี่สิบครับผม มาครับ มาครับจังหวะนี้โอเคเจออันดับแปดลุยกันต่อลุยกันต่อเจออันดับแปด น่าจะสู้ได้นะนี่ฮะชนะลานประลองแล้ว เดี๋ยวถ้ามันเหลือแค่ประมาณเหลือแค่ดวงเดี๋ยวพอผมขอกดข้ามนะเออโอเคมาดูกันครับ buff ความเร็วขึ้นมาแล้วโซนิกยัดหน้ามาจังหวะนี้แล้วเขามีกิกิกี้โบลอนรับแรงแค่สองตัวครับเกวินไล่เตะไปที่โบลอนเกวินไล่เตะคืนกลับมาแล้วจังหวะนี้ครับโซนิกครับฝังสีเงาคืนกลับมาบ้างครับล้างแค้นครับแต่กิกี้โบลอสผมยังรับแรงกระแทกได้อยู่เกวินไล่เตะไปที่โบลอสแล้วเกวินไล่เตะมาที่กระบองอ๋อเขาไม่มีกระบองไงโอเคระบำข้าไม่น่าครับใส่เกริวจังหวะนี้บ้าไปสิบล้าน damage ฮะ โอ้โหแรงจริงๆเกวินไล่เตะครับเกวินไล่เตะคืนกลับมาอ่าครับจังหวะนี้ลูกเตะวิสลาตันแล้วผมได้เปิดก่อนแล้วบ้าไปจังหวะนี้โอเคเขาติด stun นะด้วงเขาติด stun แล้วก็โบลอสแล้วก็เกเกริวนะติด stun เขาก็ลูกเตะวายุสลาตันคืนกลับมาเหมือนกันแต่ว่าโทษทีนะเขาไม่ใช่อาวุธสามดาวฮะแล้วก็เรามี passive กระบองเหล็กในการกัน stun ด้วยฮะ บ้าไปจังหวะนี้ฮะโอ้โหดวงผมแล้วมาแล้วครับพระเอกของงานครับกระบองเหล็กครับควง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 พายุป่าเถื่อนมาจังหวะนี้ติดโล่กันไป กิกี้โบลอสผมระเบิดกิกี้ฝั่งตรงข้ามระเบิดมาสองตัวเลยทีเดียวเชียวแล้ว Goketsu เขามีอาวุธสามดาวเนี่ย ulti มายัดหน้ามาจังหวะนี้แล้วก็โบลอสก็ uppercut คืนกลับไป จังหวะนี้โบลอสฝั่งตรงข้ามติด stun โซนิกติด stun เพราะฉะนั้นมาครับเข้าสู่ turn ที่สองครับฝังสี่เงาใส่โซนิกเต็มๆไปครับจังหวะนี้โซนิกติดโล่อีกครั้งหนึ่งเกวินไล่เตะไปที่โบลอสครับเกวินไล่เตะคืนกลับมาที่กระบองเหล็กอ่าครับรับแรงกระแทกจากฝังสี่เงาพาโซนิกเข้าป่าห้าล้านสามแสน damage โซนิกผมติดโล่ไปที่เรียบร้อยเกวินไล่เตะไปที่โบลอสเกวินไล่เตะคืนกลับมากระบองเหล็กระบำคลั่งพังพินาศใส่เกริวกันซุปจังหวะนี้เจ็ดล้านเก้าแสน damage พร้อมกับกิกี้โบลอสที่ระเบิดคืนกลับไปเกวินเกริว เตะกันไปกันมาแล้วลูกเตะวิวสลาตันไม่ต้องเล่นครับจังหวะนี้ด้วงเขาติด stun นะครับผมเกวินไล่เตะเอาละครับจังหวะนี้ลูกเตะวิวสลาตันรับแรงกระแทกซึ่งโบลอสผมติด stun แต่ด้วงผมไม่ติด stun เกวินไล่เตะไปที่โบลอสระบำข้าวินาสวนคืนกลับไปที่เกวินจังหวะนี้ห้าล้านสามแสนห้าล้านหกแสน damage ระบำคลั่งพินาศสวนคืนกลับไปที่ด้วงที่ติด stun อยู่เอาละครับโอ้โหสะท้อนคืนกลับมาแรงจัดๆแล้วกระบองเหล็กไม่มีลูกไฟใช้ก็เลยต้องตีธรรมดาไป เกริวยังไหมครับยังไม่ถึงครับจังหวะนี้วิกกี้สนามแรงบิดแล้วก็ Goketsu มัด Goketsu มาอาวุธสามดาวฮิวผู้ร่วมทีมกันมาเอาเรื่องจัดๆครับคนคนนี้เกริว ulti ยัดหน้าไปแล้วก็มาครับ turn ที่สามครับฝังสี่เงาใส่ โซนิกโซนิกไปหวันฮะเดี๋ยวจะเริ่มเก็บทีละตัวนะเก เกวินไล่เตะกันไปกันมาระบำคามินาใส่เกริวกันชุบสิบเอ็ดล้าน damage เกริวไปหวันเกวินไล่เตะไปที่โบลอสโบลอสหายเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็กระบองเหล็กผมลงไปนอนลูกเตะวิวสลาตัน turn ที่สามไม่มี stun แล้วแต่ว่ามันทำให้โลแล้วก็เกวินนั้นหายไปฮะเรียบร้อยฮะจังหวะนี้ เหลือแค่ด้วงกับ Goketsu เท่านั้นระบำครั้งพินาศใส่ด้วงที่ติดโล่บ้าไปจังหวะนี้โอเคกระบองเหล็กลุกขึ้นมาฟาดฟันโอเคติดโล่ทั้งคู่แล้วก็กระบองเหล็กฟาดฟันไปจังหวะนี้แล้วก็ฟาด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 ติดโล่ติดโล่รัวๆติดโล่รัวๆ Goketsu ครับ Goketsu Goketsu ยังไงระบำคามินามาก่อนไม่ใช่อันนี้ด้วงด้วงมาก่อนจังหวะนี้แล้วก็ Goketsu มัน Goketsu เหลือแค่สองตัวโอ้โหแล้วฮิวขึ้นมาอีกฮิวขึ้นมาอีกมาครับจังหวะนี้ระบำคามินาใส่ Goketsu ที่ติดโล่โอ้โหผมว่าติดโล่กันไปกันมาอีกสักพักหนึ่งเพราะฉะนั้นผมขอกดข้ามนะครับผมโอเคขึ้นมาสิบห้าอันดับเข้าสู่ top สิบเป็นที่เรียบร้อย ต่อไปครับเจอลุงโอ้โหนี่อันเดิมเลยลุงไลเกอร์ ไหนดูซิชนะโอ้โหไลเกอร์เอาเอาคิงมาแล้วอ่ะ ชนะไลเกอร์ได้หรือเปล่านั้น ยี่สิบเพชรครับจัดไปครับ ขอเจอไลเกอร์ก่อนละกันนะ ขอเจอไอ้นี่ไงขึ้นปลาอัน diamond อันดับสี่นี่ไงมาดิครับก็มาดิครับยาวจัดๆฮะคลิปนี้ยาวจัดๆมาเลยครับเอา King Engine เหรอ King Engine เปิดก่อนเนาะมาดิครับถ้าเปิดก่อนนี่ครับโอ้โหไม่เป็นไรฮะโดนไล่ตีกระบองเหล็กมาโดนไล่ตีโซนิกมาเกวินไล่เตะครับ เกวินไล่เตะคืนกลับมาแล้วยังไงฝังสีเงาใส่ด้วงเต็มๆด้วยโอ้โหจังหวะนี้ โอ้แล้วโดนโดนคิงไล่ตีโอ้โดนคิงไล่ตีอื้ออื้ออื้อกิกี้โบลอต่างคนต่างรับแรงกระแทกเกวินไล่เตะเกวินไล่เตะคืนกลับมาเอาละครับจังหวะนี้ระบำคลั่งพังพินาศครับบืบมาผมโดนใบด้วยนะเพราะฉะนั้น ulti ก็จะโดนจำกัดนะฮะกระบองผมก็จะไม่ได้ออก ulti นะ อ่าครับลูกเตะวิวสลาตันบ้าไปจังหวะนี้เจ็ดล้านฮะเจ็ดล้านฮะ มาครับเกวินไล่เตะครับ โอ้โหเกวินไล่เตะขึ้นกลับมา มาครับรับแรงกระแทกลูกเตะวิวสลาตันปึ๊บมาสิบล้าน damage แต่ว่าเกริวตัวเดียวนะที่ผมติด stun อยู่แต่ฝั่งตรงข้ามครับไลเกอร์ครับติด stun ทั้งกระบองฮะ ทั้ง ทั้งเกริวนะระบำคามินาครับสวนกันไปสวนกันมาอับบืบมาสิบเอ็ดล้าน damage ลูกกระบองเหล็กผมลงไปนอนก่อนแน่เลยระบำคามินาสวนขึ้นกันไปที่ดวงครับจังหวะนี้เก้าล้านเก้าแสนไม่ใช่เก้าล้านเก้าแสน เก้าแสนนี่ เก้าแสนเฉยๆกระบองเหล็กไม่มีลูกไฟใช้เลยตีธรรมดามาระบำคามินาสวนขึ้นกันมาลงไปนอนครับกระบองเหล็กฝั่งผมโอ้โหแย่จัดฮะแย่จัดแต่ผมชนะได้ยังไงลองไปรับชมกันครับระบำคามินาสวนขึ้นกันมาโบล้อจังหวะนี้เก้าล้านแปดแสน damage ติดโล่กันรัวๆระเบิดถล่มดวงดาวล้างจักรวาลครับ เจ็ดล้านสี่แสน damage จังหวะนี้ครับอ่าละครับ turn ที่สองครับคิงครับ ulti ยัดหน้ามาฮิวเพื่อนร่วมทีมกันมาพร้อมกับโดนโดนไล่ตีโดนไล่ตีโอเคกิกกี้โบลอยังมีอีกหนึ่งตัวแต่กิกกี้ฝั่งไลเกอร์ยังมีสองตัวนะ แล้วสนามแรงบิดคืนกลับไปฝังสี่เงาใส่ด้วงเต็มๆครับสิบสองล้าน damage โอ้โหโดนคิงก็ไล่ตีไปที่โบลอสเรื่อยๆเลยอือหือเกวินไล่เตะไปที่โบลอสแล้วก็เกวินไล่เตะคืนกลับมาที่โบลอส โอ้โหระบำคามินาครับใส่กระบองเหล็กบ้าไปจังหวะนี้สิบล้าน damage กิกกี้โบลอสฝั่งไลเกอร์รับแรงกระแทกพร้อมระเบิดคืนกลับมาเกเกวินแต่ละฝั่งเตะกันไปเตะกันมาแล้วลูกเตะวายุสลาตันบ้าไปจังหวะนี้ไม่ต้องเล่นครับอ้าวแล้วเขาติด stun แค่เกริวตัวเดียวครับเกวินไล่เตะกันไปกันมาแล้วสนามแรงบิดครับลูกเตะวิวสลาตันครับรับแรงกระแทกบ้างครับฝั่งผมโอ้แล้วติด stun ไปสามตัวเลยครับโอ้ชนะยังไงครับเนี่ยชนะยังไงครับเนี่ยระบำคามินาสูนขึ้นกันไปที่เกวินจังหวะนี้สี่ล้าน damage แล้วก็ระบำคลั่งพังพินาศบ้าไปจังหวะนี้เก้าล้านเก้าแสน damage พร้อมกับกิกกี้โบลอระเบิดระบำคามินาสวนขึ้นกันไปเก้าล้านเจ็ดแสน damage กระบองเหล็กของลุกขึ้นมาฟาดฟันแล้วฮะกระบองเหล็กบอกทนไม่ไหวแล้วไม่มีลูกไฟใช้ <laughs> เลยตีธรรมดาไปแต่ก็ติดโล่ นะครับระบำคามินาสวนขึ้นกันมาถึงมี ulti ก็ฟาดไปตัวที่ติดโล่อยู่ดีนะเพราะฉะนั้นก็ดีแล้วครับที่ไม่ได้ใช้ ulti ไป มาครับโบลอสครับรับแรงกระแทกจากดวงครับฝั่งนี้โอ้ติดโล่ครับ เรียบร้อยฮะมาครับระเบิดถล่มดวงดาวล้างจักรวาลนะ ยี่สิบสามล้าน damage ครับโบลอสไปหวันเลยครับเหลือเกลวินที่ติด stun อยู่แล้วกระบองเหล็กเขาไม่มีลูกไฟใช้ครับเลยตีธรรมดามา ติดโล่กันไป King Engine ครับมาครับแล้วโดนคิงไล่ตีไปที่โซนิกโซนิกไหวไหมโซนิกติดโล่อยู่ครับเกวินไล่เตะไปที่โซนิกติดโล่โอเคครับจังหวะนี้ครับฝังสี่เงาใส่ด้วงเต็มๆอีกแล้วครับสิบเอ็ดล้าน damage โอ้โหเลือดด้วงรีขึ้นมาครับพร้อมกับโดนคิงที่ไล่ตีแล้วก็เกวินไล่เตะโอ้สะท้อนคืนกลับมาติดโล่ทุกตัวระบำคามินาครับใส่กระบองเหล็กครับบ้าไปจังหวะนี้สิบเอ็ดล้าน damage กระบองเหล็กลงไปนอนแล้วเกวินไล่เตะไปที่โซนิกโซนิกติดโล่อยู่เพราะฉะนั้นเกวินครับเกวินไล่เตะเกวินไล่เตะคืนกลับมาแล้วก็ลูกเตะวิรุสลาตันครับของฝั่งผมอ้าวไม่ใช่แต่เป็นของฝั่งไลเกอร์ครับโอ้โหมาครับจังหวะนี้ครับเกวินไล่เตะกันไปกันมา มาครับรับแรงกระแทกจากด้วงครับด้วงต้องสวนคืนกลับไปก่อนบื้อไปจังหวะนี้สี่ล้าน damage ครับติดโล่เป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ระบำคามินาฝั่งไลเกอร์ครับบ้ามาจังหวะนี้ครับยังติดโล่อยู่ครับสำหรับเกริวเกวินไล่เตะไปที่โบลอนระบำคามินาสวนคืนกลับไปที่ด้วงฝั่งไลเกอร์เก้าล้านเจ็ดแสน damage พร้อมสะท้อนคืนกลับไปเกวินไล่ เกวินไปหวันเลยครับแล้วกระบองเหล็กลุกขึ้นมาไม่มีลูกไฟใช้อีกแล้วครับเลยต้องตีธรรมดาไประบำคามินาสวนคืนกลับมาที่กระบองเหล็กเขาก็ไลเกอร์ได้เปิดก่อนกระบองเหล็กผมแล้วเกริว ulti ยัดหน้าเอ้ยเกริวฝั่งผมยังยืนได้อีกเนี่ยเอาเรื่องจัดๆฮะ เออระเบิดถล่มดวงดาวล้างจักรวาลบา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 ไปสิบแปดล้าน damage โอ้แม่เจ้าโอ้แล้วสะท้อนดวงกลับไปทำให้โบลอสไปหวันแล้วกระบองเหล็กลุกขึ้นมาฟาดฟันจังหวะนี้กับกระบองเหล็กอัดไปที่ด้วงครับด้วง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 ติดโล่นะครับแล้วสะท้อนคืนกลับมาคิงถึงก็ติดโล่เลยทีเดียวเชียวเข้าสู่ turn ที่สี่ครับคิงเอนจินมาครับฮิวเพื่อนร่วมทีมกันมาแล้วโดนคิงไล่ตีครับโอ้โดนคิงมันไล่ตีเรื่อยๆเลยฮะจังหวะนี้แต่ดวงผมยังติดโล่อยู่ระบำคามินาส่วนขึ้นกลับไปที่กระบองเหล็กเก้าล้านเจ็ดแสน damage กระบองเหล็กลงไปนอนอีกครั้งหนึ่งแล้วดวงผมก็โดนไล่ตีมาเรื่อยๆโดยโดนคิงแล้วก็ระบำครั้งมินาศ จังหวะนี้ติดโล่ครับสบายครับระบำคามินาสวนขึ้นไปที่ไลเกอร์เก้า เก้าล้านเก้าแสน damage ฮะจังหวะนี้กระบองเหล็กผมลุกขึ้นมาฟาดฟันนะเรียบร้อยฮะด้วงเขาติดโล่ครับพายุป่าเถื่อนครับพายุป่าเถื่อนใส่คิงใส่ด้วงใส่คิงใส่ด้วงโอเคติดโล่ระบำคามินาสวนขึ้นกลับมาบ้ามาจังหวะนี้เก้าล้านเจ็ดแสน damage กระบองเหล็กลงไปนอนแล้วกระบองเหล็กฝั่งไลเกอร์ลุกขึ้นมาปาดมาที่ด้วงผมด้วงผมติดโล่ด้วงผมติดโล่แล้วก็ด้วงผมต้องสวนคืนกลับไปด้วยระบำคลั่งพังพินาศแต่ว่ากระบองเหล็กเขาก็ติดโล่อยู่เอาละครับเข้าสู่ turn ที่ห้าครับเพิ่ง turn ที่ห้าเท่านั้นแล้วคิงเอนจินมาจังหวะนี้ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นโดนคิงไล่ตีไปที่ด้วงที่ติดโล่อยู่สบายสบายครับจังหวะนี้ระบำข้ามไม่น่าเพราะผมได้เปิดก่อนอับบ้าไปจังหวะนี้สิบล้าน damage ครับกระบองเหล็กลงไปไม่ดับอีกรอบหนึ่งโดนคิงไล่ตีเรื่อยๆเลยจังหวะนี้ครับระบำข้างไม่น่าสวนคืนกลับมาเออ ติดโล่ครับระบำข้างไม่น่าสวนคืนกลับไปครับด้วงไลเกอร์จะรับแรงกระแทกเก้าล้านห้าแสน damage ครับกระบองเหล็กผมลุกขึ้นมาฟาดฟันคิงไปหวันและก็พายุป่าเถื่อนใส่ด้วงแต่ด้วงติดโล่ครับด้วงติดโล่ด้วงติดโล่รัวๆโอเคไประบำข้างไม่น่าสวนขึ้นกลับมาบ้ามาจังหวะนี้เก้าล้านเจ็ดแสน damage กระบองเหล็กผมไปหวันแล้วนะแล้วกระบองเหล็กลุกขึ้นมาฟาดฟันลุกขึ้นมาพายุป่าเถื่อนใส่ด้วงผมด้วงผมติดโล่ด้วงผมติดโล่พร้อมระบำคลั่งพังพินาศสวนขึ้นกลับไปบ้าไปจังหวะนี้เก้าล้านเจ็ดแสน damage กระบองเหล็กลงไปนอนยังมีชีวิตอีกเหรอกระบองเหล็กระบำข้างพินาศครับใส่ด้วงไลเกอร์ที่ติดโล่ครับแล้วก็โดนคิงไล่ตีครับโดนคิงไล่ตีครับแต่ไม่เป็นไรครับด้วงผมยังมีโล่อยู่ระบำข้ามพินาศสวนขึ้นกลับมาอับบ้ามาจังหวะนี้ติดโล่ครับติดโล่เพราะฉะนั้นโดนคิงไล่ตีกระบองเหล็กลุกขึ้นมาก็ยังติดโล่อยู่ใช่ไหม ระบำข้ามพินาศสวนขึ้นกลับไปก่อนครับบ้าไปจังหวะนี้ไม่มีความหมายเพราะว่าด้วงไลเกอร์ก็ติดโล่อยู่มาครับพายุป่าเถื่อนคืนกลับมาแต่ด้วงผมมีโล่ไงด้วงผมมีโล่ไง บ้าบ้าบ้ามาแล้วก็ระบำคลั่งพังพินาศใส่กระบองเหล็กบ้าไปจังหวะนี้เก้าล้านเจ็ดแสน damage ชีวิตกระบองเหล็กหมดพร้อมกับด้วงที่ไม่มีโล่ใช่ไหมบ้าไปจังหวะนี้สิบเอ็ดล้าน damage มาครับมาครับโดนคิงไล่ตีแล้วไงฮะโดนคิงไล่ตีแล้วไงฮะมาครับระบำคลั่งพังพินาศครับบ้ามาจังหวะนี้สิบสองล้าน damage ด้วงผมยืนได้แล้วด้วงผมรีเลือดขึ้นมาพร้อมโดนคิงไล่ตีโดนคิงไล่ตีระบำคลั่งพินาศสวนคืนกลับไปครับด้วงไลเกอร์อับบ้าไปจังหวะนี้เก้าล้านเจ็ดแสน damage ครับพร้อมสะท้อนด้วงไลเกอร์เกือบตายแล้วผมได้เปิดก่อนไงผมได้เปิดก่อนจังหวะนี้บ้าไปเรียบร้อยครับสิบเอ็ดล้าน damage โดนคิงไล่ตีโดนคิงไล่ตีปึ๊บปึ๊บปึ๊บผมก็ตายเหมือนกันแต่ว่าผมผมเอาชนะเขาได้ก่อนครับเออขึ้นอันดับสี่ลานประลองครับด้วยเวลาอันสั้นครับ อี พี ที่สองนี้อย่างตึงเลยฮะโอ้แล้วมีคนนี้ด้วยนะ ผมชนะเขาไหมเนี่ยแต่ลุงผมไม่น่าชนะนะโอเคเดี๋ยวผม กดท้าสู้สามคนนี้โดยโดยกด skip เลยนะผมรู้อยู่แล้วแหละว่าผมสู้เขาไม่ได้นะ เดี๋ยว กด skip ให้ดูอันนี้มันไม่ขึ้นชนะโอเคแพ้อยู่แล้ว แพ้อยู่แล้วนะ บึ๊บบึ๊บบึ๊บโอ้โห ลุงเขาไม่มีกิกิโบลอสด้วยนะ เอาเรื่องจัดๆนะ ใช้คิงนะ โอเค ขนาดผมได้เปิดก่อนเนี่ย ผมยังแพ้เลย โอเค ไม่มีปัญหา มา เอส อาร์ King นี่ยังไง เอส อาร์ King โอ้ ไม่ชนะนะ โอ้โห ทีมเขาก็เอาเรื่องอยู่นะ ขึ้นอันดับสองมาลานประลองมาได้นี่ ก็ตามนั้นเลยฮะ แพ้กันไป เอาละครับ ตาสุดท้ายครับ เจอพี่บัสครับ ก็ขอกดใช้เพชรปึ๊บไป ก็ไม่น่ารอด ไม่รอดอยู่แล้ว <laughs> โอเค จัด อ๋อ นี่ไง ทีมเมตาใหม่นะ ก็จะประมาณนี้เลยนะ โอเค ก็แพ้กันไปครับ <laughs> โอเค ประมาณนี้แล้วกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ยืดยาวพอสมควรเลย เพราะว่าคอเกเรวตีกันเองเนาะ ถ้าชอบยังไงกดไลค์นะ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับ แล้วเจอกันใหม่ บ๊ายบาย สวัสดีครับผม